สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada ครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ห้านะครับที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้วนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันนะครับลาวสตาร์เป็นเลขจากประเทศลาวนะจะออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดรูปหัวใจสติกเกอร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งกดมาให้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอืม ครับขอบพระคุณมากๆอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่ารอบ นี้มีอะไรบ้างนะครับ ลาวสตาร์นะครับวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันที่เด่นหกเจ็ดแปดเน้นที่หกกับเจ็ดเน้นที่รูดนะครับรูดนะ หกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหก หกสามสามหกนะครับ ให้หกสองสองหกนะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสองเจ็ดเอา เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สิเนาะ อืมทำผิดเนาะ อืม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเนาะเอออย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนแปดก็ตามนี้นะครับชุดวินนะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับประมาณนี้นะครับ หยุดไปครับส่วนชอบค่อยว่ากันนะครับ อืม เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ชนชอบค่อยว่ากันไปนะครับ เน้นที่หกนะ เน้นที่หกนะครับเน้นที่หกนะครับ หกลูดวิ่งก็ได้นะครับ หกลูดวิ่งหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับส่วนแปดในตัวตัวรองนะตัวกันนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับประมาณนี้ ลูดที่หกนะครับหกกับเจ็ดนะ อ่าหกกับเจ็ดนะครับ ส่วนแปดเนี่ยเป็นตัวเลือกนะครับแปดเป็นทางเลือกนะส่วนชอบค่อยจัดนะครับวินอันนี้นะครับส่วนตัวรองก็คือแปดนะครับตามนี้นะครับหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกนะครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีได้เฮได้กินนะครับดวงดีดวงดีนะจับตัวไหนก็เป็นโชคไปหมดเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับสวัสดีครับ